สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย มาแล้วครับ หนังสือเสียงเล่มหลักเรื่อง Only You เพียงนาย นิยายสุดฮิตของนามปากกานุ และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดใน YouTube ตอนนี้ นิยายคู่รองสุดฟินจากเรื่อง เพียงสบตา ใน YouTube แต่ละ EP นั้นมียอดวิวมากถึง 10,000 วิว และมียอดอ่านมากถึง 5 ล้านวิว มาวันนี้มีให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชั่นหนังสือเสียงแล้วครับ และไม่ต้องห่วงเรื่องฉาก NC แอดจัดให้แบบจุกๆ ฟังกันฟินๆ แบบไม่มีการตัดเนื้อหาใดๆออกแน่นอน กับความยาวมากถึง 12 ชั่วโมง 51 นาที เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ค้างคาใจ ไปโหลดเวอร์ชั่นเต็มได้ที่เว็บไซต์ MEB ในราคาสุดแสนจะย่อมเยา และคุ้มค่าแบบสุดๆ ไปเลยครับ และตอนนี้เองใน MEB eBook หนังสือเสียงนิยายเรื่อง Only You เพียงนาย ก็ได้สร้างตำนานบทใหม่ อัพลงระบบ MEB ให้ดาวน์โหลดไปได้เพียง 3 ชั่วโมง ก็ติดอันดับหนึ่งหนังสือเสียงขายดีรายวัน ยอดดาวน์โหลดพุ่งแซงหนังสือเสียงทุกเรื่องของทางช่องเรา ซึ่งนั่นเป็นตัวการันตีได้ว่า นิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่มีคุณภาพ และเป็นที่ตอบรับจากท่านผู้ฟังมากที่สุด ฉะนั้นรอไม่ได้แล้วครับ เข้าเม็บไปดาวน์โหลดเก็บมาฟังฟินๆได้เลยครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ แต่ถ้าบังเอิญเจอหน้ากันที่ไหน ก็จะมีพูดจาเหน็บแนมมีเรื่องกันอยู่เรื่อยๆ แทบจะทุกครั้ง การหายตัวไปของออยไม่ใช่แค่การทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเชน กับกลุ่มของเพื่อนแตกหักกัน แต่มันเป็นการทำให้ชีวิตของเชนพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ เชนต้องมารับผิดในเรื่องที่ตนไม่ได้ก่อ เชนต้องมาทนทุกข์ทรมานในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำหนำซ้ำพ่อแม่ก็มาเสียไปพร้อมๆกันอีก เท่านั้นยังไม่พอยังต้องมาทนรองมือรองตีนให้กับจอนในช่วงแรก ต้องมาเป็นที่ระบายอารมณ์ให้กับจอนเพื่อนสนิทคนที่เชนรัก เชนเป็นคนที่รักเพื่อนมากยอมได้แทบจะทุกอย่างแม้แต่สิ่งที่ไม่ควรยอมเชนก็ได้ทำให้จอนไปหมดทุกอย่างแล้ว ดังนั้นเชนถึงได้ให้คำมั่นกับตัวเองว่าเมื่อถึงวันที่ต้องไป เชนก็ไม่มีวันมานั่งเสียใจที่หลังเด็ดขาด เพราะเขาได้ชดใช้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนอยากให้เขาชดใช้ไปหมดแล้วและมันก็เกินกว่าที่ต้องชดใช้ให้ด้วยซ้ำเชนหายใจเข้าลึกๆพยายามไม่นึกถึงประโยคเมื่อคืนที่จอห์นกระซิบพูดเพราะเชนเองยิ่งได้ฟังก็ยิ่งรู้สึกหน่วงๆในใจลึกๆและก็อยากจะถามจอห์นกลับไปเหลือเกินว่าที่ยังอยากให้เชนอยู่ จอห์นอยากให้เชนอยู่กับจอห์นในฐานะอะไร ในฐานะคู่นอนที่ต้องทนรองรับอารมณ์ความต้องการของจอห์นต่อไปอย่างนั้นหรอเชนเป็นคนเชนมีหัวใจ และเชนก็รู้แก่ใจของตัวเองดีว่าตอนนี้มันเริ่มมีความรู้สึกบางอย่างในใจของเขาที่กำลังก่อตัวขึ้นมา ยิ่งถ้าเชนอยู่กับจอห์นต่อคนที่จะแย่และเจ็บปวดที่สุดก็คือตัวของเชนเอง เสียงสั่นของโทรศัพท์มือถือเครื่องของจอห์นยังดังขึ้นมาอีกครั้งทำให้เชนได้สติหลุดจากภวังค์ความคิดของตนเองเชนเงยหน้าจะอ้าปากปลุกเรียกจอห์นให้ตื่นขึ้นมารับสายแต่พอเห็นใบหน้าใสของจอห์นที่หลับตาพริ้มหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ มันก็ยิ่งทำให้เชนอดคิดในใจไม่ได้ว่าจอห์นแกล้งหลับหรือเปล่า เพราะเสียงโทรศัพท์มือถือมันดังสักขนาดนี้ จอห์นจะไม่รู้สึกตัวเลยสักนิดเลยหรือไง ปกติเวลาตื่นก็มีแต่จอห์นทุกครั้งที่ตื่นก่อนเชน เชนลังเลในใจ ว่าจะเป็นคนกดรับสายของแมนเองดีหรือเปล่าร่างแกร่งแกะแขนของจอห์นออกจากตัวอีกรอบพอได้จังหวะเชนก็ค่อยๆกระเถิบตัวถอยออกมาจากตัวของจอห์นแต่ถอยมาได้เพียงนิดเดียวก็ถูกจอห์นรวบตัวเข้าไปกอดใหม่ แถมยังมีละเมอพูดออกมาให้เชนได้ยินอีก
อย่าทิ้งกู อย่า ทิ้งกู
จอห์นขมวดคิ้วยุ่งเข้าหากันเป็นปมเหงื่อเม็ดเล็กๆที่หน้าผากสายผุดออกมาให้เชนได้เห็น เปลือกตาของจอห์นที่สั่นไหวราวกับว่ากำลังฝันร้ายอยู่รวมถึงแขนของจอห์นที่กำลังกอดเชนอยู่ มันกำลังสั่นเทาจนเชนเองก็รับรู้ได้เลยว่าตัวของจอห์นกำลังสั่นอยู่ จอห์นกอดเชนแน่น หลับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยสักนิด ว่ามีคนโทรเข้ามาหา ไออุ่นจากตัวของเชนและกลิ่นหอมเฉพาะตัวของเชน มันก็ยิ่งทำให้จอห์นอุ่นใจ เวลาที่ได้กอดร่างนี้ และมันก็ทำให้จอนหลับสนิททุกครั้งที่ได้กอดเชนด้วยความที่จอนเพิ่งจะนอนหลับไปได้ไม่ถึง1 ชั่วโมงที่ผ่านมาเพราะมัวแต่นอนคิดเรื่องของเชนทั้งคืนทำให้จอนรู้สึกเพลียและหลับลึกจนไม่ได้ยินเสียงมือถือของตนเอง แมนโทรเข้ามาเป็นสายที่6จนเชนตัดสินใจค่อยๆเขย่าตัวปลุกจอนเพราะถ้าแมนเป็นคนโทรมาหลายสายขนาดนี้แมนคงจะมีเรื่องด่วนและเรื่องสำคัญจริงๆที่จะคุยกับจอนเชนเองก็ไม่อยากจะรับสายแทนเพราะไม่อยากจะมีปัญหาอะไรกับพวกแมนอีก
จอน จอน ไอ้จอน
เชนเขย่าตัวเรียกจอนจนจอนรู้สึกตัวแล้วค่อยๆปลือตาตื่นขึ้นมาช้าๆจอนมองไปที่ระเบียงห้องซึ่งไม่ได้ปิดม่านเอาไว้ทำให้จอนรู้ว่ามันยังไม่เช้าเพราะท้องฟ้ายังมืดอยู่เลย พอก้มหน้าลงมาก็เห็นใบหน้าหล่อๆของเชนที่เงยหน้ามาสบตากับตน จอนยิ้มแล้วรีบกระชับอ้อมแขนกอดเชนแน่นไปกว่าเดิมแถมกอดอย่างเดียวไม่พอยังมียกขาขึ้นมาก่ายตัวของเชนอีกด้วย
เรียกทำไมครับ ยังไม่เช้าเลยเนี่ย กูอยากกอดมึงนานๆน่ะ อยากกอดมึงแบบนี้ทุกวันเลย
จอนพูดเสียงอู้อี้อยู่บนหัวของเชนพร้อมกับสูดดมความหอมของเส้นผมที่ศีรษะของเชนหนึ่งฟอดแล้วหลับตาลงไปอีก
ไอ้จอนตื่นก่อน ไอ้แมนมันโทรมาหามึงเนี่ย กดรับให้หน่อย แล้วทำไมมึงไม่กดรับเองวะ กอดมึงอยู่อ่ะ มือไม่ว่าง มึงก็ปล่อยมือจากกูดิวะ ไม่เอาอ่ะ ไม่ปล่อย จะกอด เฮ้ย เออ กูกดรับให้แล้ว มึงคุยเลยนะ มันโทรมาหามึงหลายสายแล้วเนี่ย
เชนรำคาญเสียงมือถือของจอนที่สั่นไม่หยุดจึงกดรับสายและยื่นมือถือไปจ่อหูให้จอนคุย
กดรับยัง กูกดแล้ว ฮะ ว่าไงนะ กูบอกว่ากูกดแล้ว กดแล้ว มึงก็คุยไปดิ
เชนพูดเสียงกระซิบบอกจอนว่าตนกดรับให้แล้วท่าทางของเชนมันลุกลี้ลุกลนทำให้จอนยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัวโดยความที่กลัวว่าแมนจะได้ยินเสียงเชนเลยต้องพูดเสียงกระซิบเบาๆบอกกับจอน
สัตว์จอน ไอ้จอน ได้ยินกูไหมเนี่ย
เสียงแมนตะคอกดังออกมาจากปลายสายขนาดเชนไม่ได้กดเปิดลำโพงเชนยังได้ยินเสียงของแมนชัดเจน เชนถลึงตาใส่จอนเมื่อจู่ๆจอนก็โน้มใบหน้าลงมาหอมเข้าที่หน้าผากใสของเชน แล้วกลับไปคุยสายกับแมนต่อหน้าตาเฉย
เออ ฟังอยู่ ว่าไง
จอนตอบแมน พร้อมกับกอดเชนแน่นโดยไม่ยอมปล่อย เชนเองจะขยับตัวออกจากจอนก็ไม่ยอม เลยได้แต่นอนนิ่งๆยอมให้จอนกอด
กว่าจะรับได้นะสัตว์ มึงอยู่ที่ไหนของมึงกันแน่เนี่ยฮะ เออ ถามมันดิว่ามาถึงไหนแล้ว
เสียงของแซกดังแทรกออกมาให้ได้ยิน
มึงใกล้ถึงยังวะ แล้วตะกี้กูได้ยินเสียงมึงคุยกับใครวะ แม่งเสียงคุ้นชิบหายเลย
จอนหุบยิ้มก่อนจะขมวดคิ้วแล้วถามแมนกลับไป
ใกล้ถึง ถึงไหน ไปไหนวะ ว่าแล้วไง เชี่ยแซก มึงมาคุยกับมันดิ เออมึง กูเองนะเว้ย นี่มึงลืมไปแล้วไงวะ วันนี้วันออกค่ายของคณะกูกับคณะมึงนะเว้ย น้องๆปีหนึ่งเนี่ยแม่งมารอครบทุกคนแล้ว อาจารย์แพทย์คณะมึงก็มาครบแล้วด้วย นี่รอแค่มึงคนเดียวเนี่ย อีกครึ่งชั่วโมงรถก็จะออกแล้วนะสัตว์
ออกค่าย
เออ เมื่อวานก็เพิ่งประชุมไป มึงลืมไปแล้วไงวะ
ชิบหายแล้วไงกู จอนหน้าถอดสีมันนึกขึ้นได้ว่าวันนี้คณะแพทย์ปีหนึ่งและปีสองต้องออกไปค่ายในโครงการ แพทย์อาสาพัฒนาชุมชนชนบท ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งทุกปี คณะแพทย์และคณะวิศวกรรม จะร่วมกันจัดโครงการนี้ขึ้นมา เพื่อลงพื้นที่ออกค่ายตามชุมชนชนบทของทุกภาคในประเทศไทย และรวมถึงสร้างโรงเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลความเจริญ รวมถึงจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสาประจำชุมชนขึ้นมาด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และพี่ๆนักอ่านคนไหนที่สนใจนิยายเรื่องเพียงนาย ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินและ B2S ทุกสาขาทั่วประเทศ และศูนย์หนังสือจุฬา และยังสามารถสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ และอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆ อีกมากมายด้วยนะครับ